สบายดีสวัสดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเฮาเด้อเนาะสบายดีพี่น้องสุขุสุคนอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อเนาะมื้อนี้ผมมาพ้อกันกับกากันอีกแล้วหลังจากที่ กาถ่ายคลิปเนาะทุกคน มื้อที่เดินทางมาแต่กรุงเทพเนาะอ่ามาสะหวันนะเขตมาบ้านของกาเองนั่นแหละ และก็บ่ได้มีการอัปเดตอิหยังทั้งนั้นทุกคน และก็บ่ได้มีการถ่ายคลิปอิหยังทั้งนั้น เมื่อยเนาะทุกคนเพราะว่าเรามาฮอดแล้วก็ อ่า ตั้งใจไว้ก็ว่าสิมาช่วย เอื้อยเนาะช่วยพี่สาวดำนานั่นเองเนาะทุกคนก็คือ <laughs> พอดีมื้อเรามาน่ะ แม่กับเอื้อยก็ลกกล้าเตรียมดำนาท่าเนาะทุกคนเรามาฮอดบ้านฮอดเรือนแล้วก็ ฟ้าวไปดำนาทุกคนอืมไปดำนาเบิ่งทุกคนมือสภาพดำนาเนาะก็เลยมื้อนี้มื้อว่างเนาะก็เลยว่าสิมาถ่ายคลิป พอมาฮอดเรือนแล้วทุกคน รู้สึกอิหยังก็แบบ โล่งเนาะทุกคนสบายอกสบายใจทุกคน <laughs> แต่ว่าบ่สบายกระเป๋าเลยทุกคนบ่มีเงินใช้บัดนี้ อยู่ผ่านมาหลายมื้อทุกคนประมาณสี่ห้ามื้อเกือบฮอดอาทิตย์แล้วก็เริ่มคิดฮอดกรุงเทพเลยทุกคนโอ้พี่น้อง สิมานึ่งข้าวท่าแม่เนาะเพราะว่าแม่สิมา แต่เวียกกับอ้ายแม่ไปเวียกเนาะแล้วก็ให้เรานึ่งข้าวท่าเนาะเออ ตั้งแต่ไปกรุงเทพทุกคนบ่เคยนึ่งข้าวนึ่งน้ำบ่เคยแปด เจ็ดเดือนเต็มๆนะทุกคนที่เราไปอยู่กรุงเทพแล้วก็แบบ ยังบ่เคยนึ่งข้าวหั้นนะมื้อ นะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นข้าวหมาที่เรามานะ มันก็คือสิไหม้แล้ว มันไหม้แล้วทุกคน อืม เราสิลองหยำเบิ่งว่า เรามาหลายชั่วโมงแล้วมันก็คือสิไหม้ไปเราก็สินึ่งท่าเนาะก็มีโอกาสได้เข้ามาอยู่บ้านทุกคนดำนาก็แม่นบ่แม่นสิดำอยู่ในบ้านใด ออกไปดำอยู่ป่าอยู่ดงพู้นทุกคนอืมห่างบ้านเป็นห้าหกกิโลเมตรเนาะทุกคนมันก็ไกลแหน่นะเราก็ โดนโดนจึงได้เข้ามาเทื่อหนึ่งอ่าบางเทื่อก็สี่ห้ามื้อเข้ามาเทื่อหนึ่งอันนี้ก็หาก็เข้ามาอีกเทื่อหนึ่ง แม่ใส่หยังวะขี้เกียจ ผักก็เป็นตาย้าน แม่ข้อยมาฮอด <laughs> เลาสิว่านอนมาหากะหากะตื่น เลาสิร้ายแล้วอ้าย ออกไปเวียก <laughs> อื้อเขาสิร้ายไปแล้วบัดทีนี้ เพ้อ
คือว่าแล้วเนาะอันคนกรุงเทพบ่เคยดังไฟอยู่พุ่นใช้แต่เตาแก๊สบ่
บ่แม่น
อย่างน้อยอยู่พุ่นใช้แต่เตาแก๊ส
ว่าแต่ได้อยู่ผู้บ่บ่ได้เคยนึ่งข้าวจักเทื่อนะ
ยามมื้อแลงได้สลาเฮากินอยู่ไส
เขาจะเฮ็ดให้กิน
เฮาไปแล้ว
เจ้าอยากบ่กองนะสุกหน่อยหนึ่ง
ยา
เอามาก่อน
ครับเนาะเลย
บ่ฮู้บ่อนซื่อ
ต้องรู้ก่อนกันได้เนาะ บ่ตีบ่ตีโตก่อน
ๆแหน่เฮาก็ล้างขวดก่อนหนึ่งขาวค่อยสิอันนั้น บาดเพิ่นปบ
เออบัดเพิ่นหนี้เด้
เมื่อเพิ่นปบเพิ่นก็ขายบ่ได้
บ่ได้ว่าแต่โจรใครเข้าหาเพิ่นบ่ได้เพิ่นสิหนีกันหนีบ่ได้
แม่หวานตั้งแต่คอยมาแต่ยังบ่ทันกอกกล้องสบายดีกล้องข่อยได้แม่
สบายดี
คืออยากหน้าดำๆเบิ่งแท้หน้าจังสิบ่ด
มาแต่ดำนา
ำมาแต่ดำนาโอ้ยอีต้นเด้เสื้อมาแต่ไทยบ่เนี่ยเป็นจังได
<laughs> ของผาก
อ้ากู ซื้อให้กับพี่น้องข้อยก็เอาใหญ่สุดเลยไซส์ใหญ่สุด
<laughs> โอ้ยเกาหัวเกาหาง
เขาพักกดหนีมันก็สุ่มตลอดเรื่องนะมันใหญ่จะได้กิน ได้สามหน่วย
มันสิบ่ตายบ่เฮ็ดอันน่ะบ่ แม่มันบ่มีหน้าแตกติแม่นี่นะ
ตายเนี่ย
จุดขี้เหงื่อก่อนเขา อืมพี่น้องเอ้ย เขาสิด่าได้มันควันสิเจ้า อีหยังแม่เนี่ย มันมีแนวใส่ตัวอันแอบ่
เอามาใส่แม่เล็กอันนั้นมีสิ่งยังแนวเขาปั๊บอันนั้น
ปั๊บหยัง
โซลาร์เซลล์
อันนี้บ่เออ
อันนี้คันอันนั้น เขาใส่นี่มันโตใหญ่
เมียงอันโซลาร์เซลล์กับแกงออกคัน
แขนตัวนั้นประทับไปตั้งใส่หัวจะเอาไว้อยู่แล้วที่ทิ่มยังเล็กจุดเจือ
คันลมแฮงมันสิบ่ปลิวบ่ก่อน ลมพัดยังกลอกแหลกๆๆมักลำไยกันน้อยๆหนึ่งพี่น้อง ออกปอกนี่นะสิลองซิมให้เบิ่ง อืมมันยังบ่สุก อืม หายกันละ หมากมันดกอยู่เลยทุกคนแต่ว่าหน่วยมันน้อยๆนะ
ตัดมันแล้วก็ปกกระโดนป้าใบผูก
ง่ายโพดเนาะ
กูอยากได้กุ๊กร้านผ่าหลายกูอยากได้
โอเคเลย
หน้าอันนั้นกินกับลาบ อันบ่
ถ้าเขาเอาอะไรบ่ฮู้
เป็นนายหลาย
อืมรถเฮานะ <laughs> ทุกคน เบิ่งพี่น้องเอ้ยสภาพรถข่อยนะ
เป็นที่ท่วงรถหา
อ๋อรถเปื้อนอะไร
สะออนเต้เด้กำแพงมันดี
ตามคือมีแต่ขี่อันน่ะ
นี่ แกน้องนี่ปลูกไว้ให้แม่เห็ดน้ำผักบัวมันที่สูงก่อดินบล็อกนะ เน็บไว้ ไปซี่เนาะ
บ๊ายบายโชคดีเด้อ <laughs> พี่ชายกลับเลยพี่น้องเอ้ยมาหามาหาน้องชายบ่แม่นเนาะบ่แม่นตั้งใจมาหาดอกเพิ่นมาเวียกมางานเพิ่นแล้วก็มาแวะเลยน้องชายมาแต่กทมก็บ่ได้มีหยังฝากอันนี้ก็แม่หวานโอ้ยเพื่อสิได้ถ่ายคลิปนำกันพี่น้องคิดฮอดอยากให้แม่หวานอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยอันนี้ออกไปเฮ็ดไร่ใส่นาโอ้ยทุกข์ยากลำบากกากกามแต่ถ้าอยู่ป่าอยู่ดงพู้นเมื่อยจักมื้อใดเราสิได้อยู่บ้าน
โอ้ยเขาบอกเขา
อ้าแม่ลืมอัดประตูอย่าได้เอาสิไปอัดเองธงอิหยังซะแม่นี่นะอ่ามาเกี่ยวอีแม่บ่ดกปีนี้โอ้ยเสียดายเด้ปีกายดกปีนี้บ่ดกแล้วก็บ่ใหญ่พร้อมอันนี้นี่หมากมอนทุกคนหมากมอนเราปลูกนี่เราได้เองนี่เป็นคนปลูกหมากมอนสิลองชิมให้ทุกคนเบิ่งแซ่บนะอืมคำมันดำๆแบบนี้มันหวานมันคือกับหมากบลูเบอร์รี่ทุกคนอืมมันคือกันเลยกับหมากบลูเบอร์รี่นะป้าไปจอบเบิ่งเฮือนเอื้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งมาเบิ่งเฮือนเอื้อยก่อนตอนไปยังเหลือแบบแต่หลังคายังมีแต่เสาเนาะตอนไปน่ะแม่บัดมานี่เขามุงแล้วเหม็นยังแม่เหม็นขี้หมูบ่ป้าเฮือนเพิ่นเริ่มเติงอยู่ได้เฮือนเอื้อยข้อยยังเหลือแต่น้องชายแหละหามเป่าเพิ่งเบิ่ง
กูได้เอินหยอกยายคำดูคุณยายคำ
เหลือแต่น้องชายแล้วหามเป่าเพิ่งเบิ่ง บ่บ่กล้าเอิ้น
ยาย
บ่กล้าเอิ้นแล้ว
มาอยู่กับหมู
เออเราอยู่กับหมู่คือเราอยู่ผู้เดียวเลยป้าพี่น้องเอ้ยเพิ่งไปได้เด้เฮาจั่งสิได้คือหมู่นะพี่น้องข้อยสิไปอันเกาหลีพู้นบ่จักจึงสิได้เฮือนไปเกาหลีไปอิสราเอลพู้นบ่จักพี่น้องเอ้ยป้าน่ะยังเหลือแต่เทพื้นนะแม่โบกอิหยังแหละตกยังหลายอยู่เอื้อยกะสองแม่ลูกมาหาลักหมากไม้หมากตอกครับพี่น้อง
โอ้ยปลูกเองสิบ่ล่ะ
มากินต่อป้าพี่น้องเอ้ยแม่หวานว่ามักม่วงต้นนี้ดกแท้ดกว่าปีนี้แซ่บแซ่บแล้วว่ะหาผักบ่ได้กินซ้ำอืมกินหมากลำไยหลายก็เจ็บแข้วเจ็บลิ้น
เออไปกินแล้ว
อีแม่อีแม่ไปตลาดอีแม่ว่าซื้อปลามาต้มบ่แม่ได้ต้มใส่หมากบวบบ่บ่แซ่บเนาะหมากบวบก็โอ้ยมีแต่แมง บางคนเขาก็แบ่งจั่งซี้ได้พี่น้อง เพราะว่า เขาอยากให้มันอันนั้น ข้าวอันนี้เพิ่นก็มีแต่อั่นแกบบ่แม่ เราก็ล้างเราเมื่อยล้างสิบรอบซาวรอบเลย เฮ้ยลูกแม่หวานแบ่งข้าวพี่น้อง ทุกคนหลังจากที่เรานึ่งข้าวแล้วบัดนี้เราก็สิมาโชว์ฝีมือให้แม่หวานได้ชิม ก็คือเราสิต้มหัวปลาโจกให้แม่หวานกินเนาะแม่หวานได้หัวปลาโจกมา เดี๋ยว ปลาโจกเบิ่งหั้นน่ะ แม่หวานเลาบอกให้ผ่าครึ่งเพราะว่าเลาซื้อมาห้าสิบพันกีบทุกคน ห้าสิบพันกีบสองหัวบักใหญ่เดี๋ยวข้อยให้ทุกคนเบิ่ง แต่มันก็สิมีแต่หัวมันนะ มันก็มีเนื้อมันอยู่ แต่มันเป็นหัวปลานะเป็นหัวปลาแซ่บนะพี่น้อง โอ้ย เราก็สิมากินข้าว
กับแม่
กับแม่สองคนแม่ก็ยังบ่ได้นุ่งฮอดเสื้อก็ยังกินข้าวเลยสองแม่ลูก กินข้าวเหนียวบ้านเราพี่น้องต้มปลา จักแซ่บบ่แซ่บ มาพี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกัน กินอาหารบ้านเรา
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ไปไปแล้วสิน่าอายเนาะบ่ได้นุ่งเสื้อ
ฮะเรื่องค่ะ
อ่าเจ็ดเดือนเราบ่ได้มากินข้าวนำแม่ทุกคน เจ็ดเดือนแล้วแม่เราไปเนาะ เพื่อสิได้กลับมากินข้าวนำกันโอ้ย โดนเติบเนาะ
มาหาหลอกมันเลยที่เลย
เจ็ดเดือน ไประเวิงระเบิดเพื่อสิได้มาบ้าน ทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วแล้วก็แม่หวานสิชวนมาไต้
เอามาใส่
ไต้เทียนเข้าพรรษาได้แม่หวานวะ ก็คือเราสิมาไต้เทียนเข้าพรรษา ตอนนี้ก็ฝนตกแฮงๆนะ จาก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 แกสิออกทางไหนบ่ แม่หวานแม่หวานไต้เทียนเข้าพรรษาทุกคน ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเข้าพรรษมพรรษา อืมแล้วเราสิไต่อ้อมเฮือนได้ ฝั่งนี้ได้ซะแหละ ฝั่งนี้ก็ไต่บ่ นี่ฝั่งนี้ก็ไต่อยู่เทิง อ้าวกะโหลนี่มันแตกว่ะแม่
แต่ขึ้นบ่เห็นบ่สมันเงินขึ้นฮะ เขาสิเอามาเปลี่ยนฮะ
อืม
มีเปลี่ยนขึ้นและสองอัน อ้าวเขาพันชมพันชาได้เจ้าถิ่นเจ้าทาน
ป๊าฝนตกอะพี่น้อง พู้ ฝนตกแฮงแฮงนะ
แม่ธรณีเออมนต์ เขาพันชมพันชาได้
<laughs> มันติดเรตเพิ่นได้ที่ไหน
ทางหน้า ไปไต่อยู่เฮือนเนื้อหันไต่แน่บ่ได้
เอ้ยอะไรอยู่
อืมโอ้ย สว่างเว้ยเอ้ย
อยู่ดีมีแฮงติ
แม่เห็นบ่
ฝนตกแฮงเลย ได้ยินเสียงคน
ส่งไปมันก็อ่านเบิ่งแล้ว
ป้อยแม่นกเขาเห็นห้าง
เออบ่ได้เอาออก
เจ้าบอกเอาละลง ไปทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเด้อเนาะเออมื้อนี้ถ่ายคลิปกับแม่หวาน มาฮอดมาอยู่นำเพิ่นได้ทุกคนวันนี้มา มาเถียงกับลาวเลยมามาขอเงินแม่หวานใส่พี่น้องเอ้ยมาบัดนี้เฮาก็สิขอจบคลิปแล้วทุกคน ขอมกขอบใจทุกๆคนที่ให้การติดตามรับชมเฮาเด้อเนาะทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปว่าเฮาสิพาไปดำไห้ใส่หน้าบ่เรือสิจังไดทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย